สวัสดีค่ะพบกับรายการขั้นกูคู่กัน Forever แล้วนะคะทุกคน อยากจะขั้นเป็นหนังข้างหลังเดี๋ยวว่า หนังไม่ได้ ทุกคนเมื่อคืน น้องไบร์ทไปงานเปิดตัว ภาพยนตร์กับน้องยาย่านะคะ ชื่อภาพยนตร์อะไรแล้วคือลืมจำไม่ได้ อื้อหมด แต่ประเด็นคือ พี่ๆนักข่าวเนี่ยเขาต้องรุมสัมภาษณ์น้องไบร์ทอยู่แล้วคือ แล้วก็ไบร์ทก็มีครอบครัวมาให้กำลังใจเหมือนเดิมนะคะทุกคน แต่งผ้าคลุมหน่อย เดี๋ยวเราจะไปดูเมื่อคืนมุกไม่ได้ดูบทสัมภาษณ์นะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปดูบทสัมภาษณ์พร้อมๆกันว่า น้องไบร์ทเขา ให้สัมภาษณ์นักข่าวว่ายังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นไว้ตรงนี้นะ
กับภาพที่ออกมาให้ทุกคนได้เห็นกันทางโซเชียลเนเน่ยังไงครับพี่ไบร์ท
ครับก็ ตอนล่าสุดผมมีไปเล่นเป็นเหมือนคอนเสิร์ตครับที่ญี่ปุ่นครับแล้วก็ เลยชวนเขาให้กำลังใจครับแล้วก็เลยได้มีโอกาสได้ไปเดินเที่ยวกันครับแล้วก็ตามภาพที่เห็นครับ
กับความสัมพันธ์กับเนเน่ยังไงพี่ไบร์ท
ครับ จริงๆเราคบกันมาสักพักนึงแล้วครับ แล้วก็จริงๆเราใช้ชีวิตปกติโดยตลอดนะครับอย่างที่เห็น
ว่าใส่ถึงอยากมีบริษัทเป็นของตัวเอง
อยู่ในบ้านกินข้าวกันทำอะไรทุกอย่างแต่ว่าเราหาจังหวะ
ลูกไบร์ท
ดีๆที่จะบอกทุกคนอยู่แล้วก็พอมันมีภาพที่เห็นเกิดขึ้นเราก็รู้สึกว่าโอเค
หาจังหวะดีๆ
ผมก็อยากให้ทุกคนได้รู้เรื่องความสัมพันธ์ของเราและอยากให้เกียรติกับทุกๆคนแล้วก็อยากให้
คือ น่าจะคบกันมาสักพักแล้ววางแผน คือมันต้องมีอะไรสักอย่างตอนนั้นที่น้องไบร์ทอะ มาทำบริษัทเองทุกคนตอนนั้นก็คิดอยู่ทำไม ไบร์ทถึงมาทำบริษัทเองเป็นเพราะอะไรหรือเปล่าหรือยังไงคือมันต้องมีเหตุผลที่น้องจะตัดสินใจออกจาก GMM ทุกคนฟังต่อ
คนได้ ความสัมพันธ์ของเราอย่างชัดเจนว่าผมกับเน่ตอนนี้เราคบกันอยู่
พอเปิดวาร์ปอย่างนั้นตกใจไหมพี่ไบร์ทหลังจากเห็นภาพออกมา เปิดวาร์ปแบบนั้นตกใจไหมเห็นภาพออกมา
ไม่จริงๆแล้ว เราไม่ได้เขาเรียกอะไรครับเราใช้ชีวิตกันปกติมากครับคือ ถ้าผมอยากจะปิดหรืออยากจะอะไรจริงผมคงไม่ไปเดินชิบูย่าเปิดหน้าคนเป็นหมื่นๆคนหรือแบบไปเดินสวนสัตว์ที่เกาหลีกันเจอคนเป็นพันคนอะไรเงี้ย ผมแค่ เรียกว่าไงอ่ะ ผมอยากใช้ชีวิตของเราอยากให้ความรักของเราเป็นความรักที่ธรรมดาและปกติที่สุด
โอ้ย
อะไรนะครับ
มันเหมือนช่วงเวลาที่เหมาะสมใช่ไหมครับ
ครับเป็นช่วงเวลาที่เขาเรียกอะไรครับ เหมือนก็วันนี้เป็นวันที่ทุกคนได้รู้พร้อมๆกันและกันอะไรเงี้ยก็ขอบคุณที่แสดงความยินดีกับพวกเรา
กับจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์กับพี่ไบร์ทเริ่มจากอะไร
เรา จริงๆเราเป็นเพื่อนกันมานานมากแล้วครับผมรู้จักกับจริงๆผมเห็นเขาตั้งแต่ยังไม่เคยเจอเขาเลยครับนี่เขา ก็อยู่ในวงการมานานแล้วเนาะเราก็เห็นเขาเราก็รู้สึกชื่นชมเขาแล้วก็มีโอกาส
อ่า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 
ได้มาเป็นเพื่อนกันตั้งแต่ตอนที่ถ่ายTogether
อืม
the Series ซีซั่นแรกครับแล้วก็เป็นเพื่อนกันมาตลอดครับนิสัยใจคอกันดีส่วน
เออเออ ค่ะ
ผมเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมาคุยกันมากขึ้นจริงๆก็คือปีที่แล้วที่เน่กลับมาอยู่ที่ไทยมากขึ้นเลยครับแล้วก็
เริ่มก้าวข้าม friend zone ตอนปีที่แล้ว
อะไรอย่างเงี้ยอะไร
ไอ้โฆษณา
ทุกอย่างเลยครับ
ก็ย้อนนี้ทุกคน
สั่งใจคอกันดีส่วน จริงๆเราเป็นเพื่อนกันมานานมากแล้วครับผมรู้จักกับจริงๆผมเห็นเขาตั้งแต่ยังไม่เคยเจอเขาเลยครับนี่เขา
อ่าเป็นเพื่อนกันมานาน
ก็อยู่ในวงการมานานแล้วเนาะเราก็เห็นเขาเราก็รู้สึกชื่นชมเขาแล้วก็มีโอกาส
สเปคเป้ไอ้ยสเปคใบ
ได้มาเป็นเพื่อนกัน ตั้งแต่ตอนที่ถ่าย
ไม่ใช่ว่ะสเปคใบ
Together the Series
สเปคน้องไบนี่เป็นผู้หญิงผมยาว และก็มวนมวน
ซีซั่นแรกครับแล้วก็เป็นเพื่อนกันมาตลอดครับนิสัยใจคอกันดีส่วน
เป็นเกลียวอะ
ผมเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมาคุยกันมากขึ้นจริงๆก็คือปีที่แล้วที่เน่กลับมาอยู่ที่ไทยมากขึ้นเลยครับแล้วก็
เริ่มก้าวข้าม friend zone ตอนปีที่แล้ว
อะไรอย่างเงี้ย ทุกอย่างเลยครับ
โอ้ย เละตั้ม
ทุกอย่างคือ
ผมไม่เคย ไม่มีความสุขสักวันเลยครับที่อยู่ด้วยกันแล้วก็
อืมหนักเก้า
แม้แต่ข้อเสียที่เขาบอกว่าเป็นข้อเสียที่คนอื่นไม่ชอบสำหรับผมคือความน่ารักผมรู้สึกว่า
เอ้ย
ไม่เจอผม happy มากๆหมายถึงเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มัน ไม่รู้สิหรือว่าเราโตขึ้นเนี่ยมั้งผมรู้สึกว่ามันคือ เขาเป็นความสบายใจเขาทำให้ผมตื่นออกมาทำงานได้อย่างมีความสุขและผมกลับบ้านและหายเหนื่อยทุกวันเลยครับผมว่านั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับคนที่รักกัน
เขาเป็น safe zone ของเราไหมไป
สุดๆครับสุดๆครับ ผมรู้สึกว่านี่คือเพื่อนที่สนิทที่ที่สุดในชีวิตผมและเราสามารถ คุยกันได้ทุกๆเรื่อง
คนลุกคนลุก
ระยะเวลาการเริ่มข้าม
คนลุกเลยทุกคน
friend zone ประมาณกี่เดือนครับ
จริงๆมันไม่ได้มีอะไร obvious มากมาย
คือเนเน่มันส่ง
ค่อยเป็นค่อยไปมันเป็นไปตามธรรมชาติมากๆคือเรารู้จักกันมานานมากครับเราเป็นเพื่อนกันมาก่อนเพราะฉะนั้นมันแบบ
ส่งผู้ชายอ่ะ
พอเรามั่นใจว่าเราสองคนคือคนที่ดีต่อกันจริงๆแล้วความรักครั้งนี้มันคือ
อ่า
ความรักที่เรามั่นใจจริงๆเราก็เลยเริ่มออกมาใช้ชีวิตกันตามปกติจริงๆน่าจะมีคน เขาเรียกอะไรครับเหมือนเรา ผมออกมาเล่นฟิตเนสด้วยกันทุกเช้ามาหลายเดือนแล้ว อะไร
แล้วเขาเป็นแฟน
อืม การเขามองเป็นเพื่อนไงเขาเลยไม่สงสัยไม่
ผมเชื่อว่า เขาเรียกว่าอะไรเหมือน ทุกเรื่องมีสองด้านครับแต่ว่า
เอาซะให้น้องไบร์ทมีเพื่อนคู่ชีวิต
สิ่งที่เราเลือกแล้ว มันคือสิ่งที่เรามั่นใจแล้วอะไรครับ ผมเข้าใจทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นแล้วก็ผมก็ยินดีกับการที่ใช้ชีวิต แล้วก็พร้อมที่จะ ทำผลงานดีๆต่อไปครับ
เออให้เขามีกำลังใจของเขา
จริงๆเราเลิกกันจริงๆเราขอเขาเป็นแฟนหรือยัง
อะไรนะครับ
เราขอเขาเป็นแฟนหรือยัง
ขอแล้วครับขอแล้วครับ
ขอแล้วโอ้นี่ได้คำว่าแฟนได้แล้ว
ใช่ครับ
อืม
ไม่รู้ไหมว่าไม่รู้ไหมคนแรกที่ออกมาประกาศทางโซเชียลว่ากำลังศึกษาดูใจ
ผม คือ จริงๆผมอยากให้ทุกคนรู้จักปากผม นะคนรู้จักปากผมผมอยากเป็นคนพูดเองแต่ว่า พอมันมีแบบนี้เกิดขึ้นผมก็เลยรู้สึกว่า เราต้องให้เกียรติทุกคน ทางตัวนี้เองแล้วก็ทางแฟนคลับแล้วก็ทุกคนที่แบบมีความสงสัยเรื่องนี้ผมอยากให้ทุกคนได้รู้พร้อมกันผมรู้สึกว่าได้ยินจากปากผมดีกว่า
อืม
ที่จะได้ยินจากเห็นจากรูปคนอื่นหรือว่าแบบต้อง ให้เป็นแบบมีไกลๆเงินมาให้ผมต้องออกมาพูดอะไรเงี้ยครับ
มันการประกาศของ
อะไร อะไรพี่
ตลาดไหม ทำอะไรอยู่
อยากไปแต่ว่าอัดวิดีโอน้องไบร์ทอยู่อีกประมาณ4
ว่า
นาที
อยากให้ทุกคนเป็นห่วงก็อยากให้ทุกคนมีความสุขคือผมมาทำงานตรงนี้ครับผมสาบานเลยว่า มาเพื่อ spread love and positivity นะ ผม อยากให้ทุกคนมีความสุขผมอยากให้ทุกคนที่เห็นผลงานของเราแบบได้ยิ้มผมไม่อยากให้ใครต้องรู้สึกไม่ดีเลยแล้วผมไม่เคยมีเจตนาที่ไม่ดีจริงๆเพราะฉะนั้น มันคือสำหรับผมผมอยากให้ ทุกคนเอาใจช่วยพวกเรา
แสดงว่าเราค่อนข้างเชื่อมั่นในตัวแฟนคลับของเรา
ครับผมเชื่อว่า เขาเรียกว่าอะไรครับ ไม่รู้สิผมไม่รู้ผมเข้าใจความรักถูกไหมเวลาผมรักใครสักคนผมอยากให้เขา
มีความสุข
ยิ้มนอนหลับ มีความสุข ถ้า และผู้หญิงคนนี้ได้ผมมีความสุขมากเลย
โอ้ย
ก่อนจะแถลงออกมาทั้งคู่ไหม
คนมันมีความรักอะนะทุกคนนะมันไม่ไหวอะนะ
ผมที่เราคุยกันทุกๆเรื่อง
ตอนนี้ก็คือเป็นพ่อหนุ่มข้างรัก100%แล้วนะ ใช่ไหม
เป็น part หนึ่งของชีวิตเลยนะ
500 อะ ไอ้500%เลยนะ
ไปอีกเรื่องหนึ่งกับเรื่องของสครับที่มีกระแสออกมาในทวิตเตอร์ว่า
ครับ ครับ อ๋อ
ลิงติดเก
ครับผมว่าจริงๆได้เป็นเรื่องเข้าใจผิดครับคือว่าคือทาง จริงๆทางตัวผมเองในฐานะศิลปินเราจริงๆงานของผมคือพี่ครับผมจะเล่นเพลงนี้ แต่ว่า พอเราไปสืบแล้วพอเราเห็นเรื่องเราก็ไม่นิ่งนอนใจครับเราไปสืบแล้วเราก็เห็นว่าอ๋อจริงๆทางตัวทีมงานของผมเองทาง partner ผมที่ญี่ปุ่นหรือว่าตัวทางตัวองค์กรที่ทาง partner ของผมไป เขาเรียกว่าอะไรครับใช้บริการในการขออนุญาตทุกคนทำตามขั้นตอนหมดแล้วเรียบร้อยทั้งหมดอะไรเงี้ย
อ่ะทุกคนเรื่องนี้ไว้ก่อน เป็นไง เนเน่ เฮ้ย มุกคิดว่า เป็นเนเน่อย่างน้อยนะ เราก็เคยเห็นเนเน่ มามุมหนึ่งแล้วก็ อะไรนี่ แล้วก็เดี๋ยวบันทึกก่อนแล้วก็ชื่นชมเนเน่ ตอนที่เนเน่ กลับมาจาก ต่างประเทศอะค่ะที่มาออกรายการนู่นนี่มุกก็ดูเนเน่นะก็ชื่นชมน้องว่าโอ้น้องเก่งนะน้อง คือก็ผ่านชีวิตการลำบากมาเหมือนกันแล้วก็มีแม่ อยู่ข้างกายตลอด มันก็ พูดแต่ก็ลุก มันก็ เอ้า เป็นเนเน่มันก็ดีที่สุดแล้วมุกว่า แล้วก็ได้ฟังสัมภาษณ์น้องไบร์ทเมื่อกี้คือแบบ ไบร์ทมันก็มีความสุข เราก็ต้องมีความสุขกันนะทุกคนแต่คือเราก็จิ้นไบร์ทวินไงทำไงอ่ะ อันนี้ก็เป็นเพื่อนที่เขาสนิทที่สุดส่วนวินก็เป็นน้องที่เขาสนิทที่สุด แล้วก็ทุกคนจำได้ไหมว่าเนเน่ไปเซอร์ไพรส์น้องวินในร้องหลังกำแพงด้วย เดี๋ยวมุกจะขึ้นภาพให้ดู แสดงว่าคือพอย้อนกลับไป ก็นานแล้วนะมันก็เป็นช่วงเวลาที่มันก็ เท่าเนเน่แหละ โอเคน่ารัก ผ่าน ลูกสะใภ้ผ่าน <laughs> ทุกคนคิดว่ายังไงนะคะอย่าลืมคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ด้วยนะคะแล้วก็ไม่รู้ทุกคนจะได้ดูคลิปที่น้องสัมภาษณ์เต็มหรือยังนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้นะคะบ๊ายบายค่ะ